สวัสดีครับ พบกับพอดแคสต์ชาวศรีสวัสดิ์อีกแล้วนะครับ พบกับ อี พี ที่เจ็ดครับ ประกันสำคัญอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าประกันนะครับมีความสำคัญอย่างไรนะครับ นอกจากนี้นะครับ ประกันก็ยังช่วยนะครับในเรื่องของความมั่นคงนะครับ ลดความเสี่ยงทางด้านการเงินนะครับ เหตุการณ์ไม่คาดฝันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุเจ็บป่วย หรือว่าความเสียหายต่อทรัพย์สินนั่นเองครับ และในวันนี้ครับ ถ้าเราไม่มีประกันนะครับ เราก็จะต้องเผชิญเหตุการณ์ที่มีความเสี่ยงและใกล้ตัวเรามากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับ อุบัติเหตุทางบกนะฮะ จากภาพเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับตัวเราแล้วก็คนใกล้ตัวถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าหากวันนี้นะครับ มีประกันเข้ามาปกป้องความเสี่ยงก็จะดีกว่านะครับ และเรานะฮะจะต้องเผชิญอะไรบ้าง และความเสี่ยงอะไรบ้างที่เราจะต้องพบเจอ แน่นอนครับ คือความเสี่ยงทางด้านการเงินที่สูงมากยิ่งขึ้น เช่น ค่ารักษาพยาบาล ค่าซ่อมรถเอง การสูญเสียรายได้ หากว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำงานเนาะ ภาระก็ตกไปอยู่กับคนข้างหลังนะครับ เสี่ยงสูญเสียทรัพย์สินจากเหตุการณ์ต่างๆ ไม่คาดฝันที่มันเกิดขึ้นนะครับเนาะ ประมาณนี้นะฮะ ฝากติดตาม อี พี ถัดไปด้วยนะครับ